눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루
ตอนแรกอะเอาจริงๆไม่ได้คาดหวังว่าแบบอะไรแต่แบบพอเพื่อนมาทักแบบเฮ้ยทำไมหน้าดูใสขึ้นเฮ้ยทำไมหน้าดูดีขึ้นสิวหายไปนะคะ
어떻게 지낼까?
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Oilly Diary นะคะ Oilly Diary วันนี้คือแบบ เราจะมารีวิวนะคะ เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ ซึ่ง เอาจริงๆเลยคือเราไม่ได้คาดหวังว่าแบบ มันจะแบบดีขนาดนี้นะคะแบบ คือตอนนี้ออย happy กับผลิตภัณฑ์ นี้มาก เพราะว่าคือ เล่าแบบโดยไอ้นี่ก่อนนะก็คือตัวเองอะเป็นคนแบบผิวแพ้ง่ายมาก ผิวแพ้ง่ายมากนะคะ แล้วแบบ คือใช้เซราวีอะใช้เซราวีมาแบบ อย่างหนักหน่วงก็คือแบบใช้นานมากเป็น10ปีนะคะ ใช้แต่เซราวีบำรุงหน้านะคะ จนมาแบบว่าจนถึงแบบ ในช่วง อายุที่แบบ30บวกบวกบวกนะ30บวกบวกแล้วก็แบบเฮ้ยแบบ คือมันน่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบช่วยตอบโจทย์แล้วก็แบบคือเอาง่ายๆคือไม่อยากหน้าเหี่ยวนะคะ อยากให้หน้ามันแบบดูอวบอิ่มไม่อยากให้หน้าแบบมันขาดน้ำนะคะ คือสำหรับออยออยไม่หวังอะไรเลยก็คือนอกจากแบบให้หน้าเรียบเนียนนะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื่น ผิวไม่แห้งกักเก็บน้ำได้ดีนะคะ เพราะออยมีปัญหาแบบของสิวแบบมีปัญหาแบบสิวหนักหน่วงมากแม่ตามรูปนี้เลยนะคะ คือแบบแต่ก่อนนะคะแบบมีปัญหาสิวแบบหนักหน่วงมากนะคะ พยายามที่จะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ไม่ได้ช่วยให้แบบว่าสิวเราลดลงเลยนะคะ จนเอาจริงๆผู้หญิงที่ 30 บวกบวกเนี่ยคือเขาแบบแค่อยากแบบว่าให้ผิวอะช่วยกักเก็บน้ำมีความชุ่มชื่นนะคะ ผิวไม่แห้งนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแบบรูขุมขนที่กว้างนะคะ ซึ่งแบบช่วงนั้นออยก็หน้าโทรมมากทั้งสิวก็เห่อะหน้าก็โทรมนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดีที่แบบว่าหนึ่งแหละไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำแร่นะคะ ซึ่งออยก็ไปเจอตัวนี้มาจากเซเว่นนั่นก็คือ Hada Labo Premium Lotion นะคะ คือเจ้าตัวนี้ขวดสีทองนะ ซึ่ง Hada Labo เขาก็จะมี ขวดสีแดง ขวดสีฟ้า ขวดสีขาวนะคะ มันก็แล้วแต่สูตร ทำไมออยถึงเลือกขวดนี้นะคะ เพราะว่าแบบ มันเหมาะกับคนที่แบบวัยอะ30 บวกๆเถอะนะ ซึ่ง หลังจากที่ใช้แล้วนะคะ ออยก็รู้สึกแบบเฮ้ยผิวหน้าแบบ มันมีความชุ่มชื่นขึ้นนะคะ มันมีความชุ่มชื่น มีความกักเก็บน้ำในระดับหนึ่งนะคะ ผิวนุ่มขึ้นนะคะ ซึ่งแบบดีกว่า ไม่ได้ใช้อะไรเลยอะคือแบบพอ พอมีนางมาช่วยเติมเต็มให้กับผิวอะมันแบบรู้สึกว่าผิวเราอะรู้สึกแบบผิวเราแข็งแรงขึ้นนะ แล้วส่วนผสมของเขานะคะ และส่วนผสมของ Hada Labo Premium Lotion นะคะ แบบเป็นส่วนผสมแบบที่ดีมาก นั่นก็คือ hyaluronic acid นะคะ ช่วยคงความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ มี nano hyaluronic acid นะคะ ช่วยซึมเข้าผิวเติมเต็มให้ผิวแบบชุ่มชื่นนานยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มี super hyaluronic acid นะคะ ช่วยกักเก็บน้ำนะคะ เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ มี 3D hyaluronic acid นะคะ ซึ่งเป็น ส่วนผสมพิเศษนะคะ ซึ่งพอซึมเข้าไปกับผิวแล้วเนี่ยเขาจะจับตัวกันเป็นตาข่ายนะคะ เพื่อจะล็อกความชุ่มชื้นให้อยู่กับผิวช่วยเติมเต็มร่องผิวที่แบบว่าเป็นร่องรอยอารยธรรมอะไรต่างๆนะคะ ช่วยเติมเต็มให้ผิวดูเต่งตึงดูอิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีแคตไอออนนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผลิตภัณฑ์น้ำตบนะคะ ช่วยกักเก็บน้ำได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยใช้ไปประมาณเดือนนึงก็รู้สึกแบบเห็นผลชัดเจนเลยแหละว่าแบบเฮ้ยผิวเราอะกักเก็บน้ำได้ดีนะคะกักเก็บน้ำได้ดีมีความชุ่มชื่น ผิวแบบไม่รู้สึกแห้งนะคะ คือปกติก็คือนอนห้องแอร์ใช่ปะพอตื่นเช้ามาก็รู้สึกแบบเฮ้ยแบบผิวมันแห้งหน่อยๆอย่างเงี้ยแต่พอแบบได้ตัวนี้มา มันก็เหมือนแบบเป็นป้อมปราการผิวอะแล้วก็แบบ ช่วยกักเก็บน้ำได้ดีเลยนะคะ แล้วแบบพอแบบผ่านไปสักพักเราก็รู้สึกว่า มันยังไม่พออะ <laughs> ความเป็นชะนีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแบบมันไม่พออะมันต้องมีแบบอะไร เพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงหรือเปล่าก็คือแบบ ถามว่าอีตัวพรีเมียมน้ำตบเนี้ยมันตอบโจทย์ไหมมันตอบโจทย์แต่ด้วยความที่แบบอายุเราเยอะนะคะ อายุเรา 35 แล้วอย่างเงี้ยออยอยากจะได้ผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบว่า ให้มันแบบเหมือนแบบทาเข้าไปแล้วให้มันแบบเติมความชุ่มชื่นให้ได้มากกว่านี้นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ต่อไปที่ออยเอามาเสริมคู่กับน้ำตบนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะ Hada Labo Hydrating Premium Gel ค่ะ ซึ่งตัวนี้เขามีดียังไงนะคะ ตัวนี้เขาจะทำงานเสมือนกับแบบเป็น Essence บวกกับ Moisturizer นะคะ Essence บวก Moisturizer อยู่ใน กระปุกนี้นะคะ ซึ่งแบบอันเนี้ยหมดไปแล้ว และอันนี้คือกระปุกที่ 2 ที่เราแบบซื้อมาใช้นะคะ เขามีส่วนผสมอะไรในนี้นะ เขาจะมี hyaluronic acid ที่ช่วยกักเก็บน้ำนะคะแล้วมีคอลลาเจนที่ช่วยทำให้ผิวกระชับเปล่งประกายดูอ่อนเยาว์นะคะ มี ceramide ที่แบบคงความชุ่มชื่นทำให้รูขุมขนกระชับรูขุมขนไม่กว้างนะคะ แล้วก็มี pH balance นะคะ ซึ่งแบบ pH balance นี่ก็คือมันจะเป็น กรดที่แบบ balance กับผิวซึ่งจะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมนะคะ ไม่มีน้ำมันน้ำแร่ แล้วก็ไม่มีสารใด ๆ ที่จะทำให้ผิวระคายเคืองได้นะคะ ออยใช้ตัวนี้แบบ คือกระปุกเนี้ย กระปุกนี้นะ ใช้ไปประมาณได้เดือนหนึ่งแล้วแบบวันนั้นไปเจอกันกับเพื่อนอันนี้คือแบบจุดเปลี่ยนแบบ จุดเปลี่ยนทำให้เราย้อนกลับมาคิดว่าเออว่ะผิวเราหายจากสิวเมื่อไหร่วะก็คือแบบ ตอนที่ใช้น้ำตบอยู่อะคือแบบผิวอะมันแข็งแรงขึ้นแต่ว่ามันก็ยังแบบมีสิวอุดตันอยู่นะ มีสิวอุดตันมีสิวอักเสบแล้วก็เวลาที่แบบนอนดึกก็คือแบบสายนอนดึกแล้วก็ฮอร์โมนก่อนเป็นประจำเดือนอันนี้ก็คือทำให้แบบออยเป็นสิวอุดตันนะคะออยเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบหนักมากนะคะก็จะเป็นตุ่มใหญ่ๆแดงขึ้นมาเลยนะคะแต่หลังจากที่มาใช้ตัวนี้แล้วเพื่อนทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมา คือแบบหน้าดีกว่าเดิมเราก็เลยแบบเฮ้ยกลับมาคิดว่าเออว่ะคือแบบ ฉันรู้สึกว่าหน้าฉันอะดีขึ้นนะคะสิวอักเสบนะคะสิวอักเสบหายไปสิวอุดตันหายไปนะคะแล้วก็กลับมาอ๋อก็คือแบบ ใช้ตัวฮาดะกระปุกสีทองตอนนั้นก็แบบพูดกับ ตอนนั้นก็คือแบบพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยใช้ Hada Labo ที่เป็นเจลอะกระปุกสีทองแล้วก็แบบใช้ lotion ตัวนี้คู่กันนะคะตอนแรกอะเอาจริงๆไม่ได้คาดหวังว่าแบบอะไรแต่แบบพอเพื่อนมาทักแบบเฮ้ยทำไมหน้าดูใสขึ้นเฮ้ยทำไมหน้าดูดีขึ้นสิวหายไปนะคะหน้าดูอวบอิ่มขึ้นมันก็ทำให้เรากลับมาคิดว่าเฮ้ยจริงว่ะเราลืมได้ยังไงว่าแบบ คือใช้ไปจนลืมสังเกตตัวเองว่าหน้าเราดีขึ้นจริงๆหลังจากที่เพื่อนทักนะคะเราก็กลับมาดูว่าเฮ้ยสภาพหน้าเราคือแบบผิวแข็งแรงขึ้นมากจะบอกว่าผิวแข็งแรงขึ้นมากจากแต่ก่อนนะคะและสิ่งที่สำคัญสิวหายไปนะอันนี้คือรูปแต่ก่อนเป็นสิวและหลังจากที่ใช้ตัวนี้แบบเฮ้ยสิวมันดีขึ้นจริงๆนะคะหน้าดูอวบอิ่ม หน้าดูอวบอิ่มมากมีความชุ่มชื้นมากผิวนุ่มเด้งมากพอตื่นเช้ามาเรารู้สึกแบบ ผิวหน้าของเราอ่ะมันอุ้มน้ำมาทุกคนแบบโอ้รู้สึกแบบ happy กับการที่แบบตื่นเช้ามาเฮ้ยรู้สึกแบบเฮ้ยมันอาจจะมีความวาวมันอาจจะมีความวาวตอนเช้านะมันอาจจะมีความวาวแต่แบบ โดยลึกๆก็แบบมันคือมันเป็นกระบวนการทำงานที่มันกักเก็บน้ำไว้กับผิวเรานะ ถามว่าใช้อันเนี้ยออยใช้เช้าเย็นส่วนอันเนี้ยตอนแรกอะใช้เช้าเย็น แต่พอตอนเช้าเรารู้สึกว่าแบบเราแต่งหน้าไปทำงานเรารู้สึกแบบมันหนักไปมันมีมอยเจอไรเซอร์หนักไปนะคะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นอันเนี้ยใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นและอันเนี้ยใช้แค่ตอนนอนตอนเย็นนะคะ แล้วก็พอแบบลูบลูบลูบเข้าไปคือเคล็ดลับของออยนะเคล็ดลับของออย อันเนี้ยอยากจะแบบให้ลูบลูบแบบนวดนวดนวดเข้าหน้าสักแป๊บหนึ่งขอสักแบบสมมติครีมลงผิวและทั่วหน้าใช่ไหมขอสักแบบ2นาทีอ่ะขอสัก2นาทีอ่ะก็คือแบบนวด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 แล้วน้ำของเจลมันก็จะค่อยๆแตกตัวแตกตัวแตกตัวเข้าไป ในผิวชั้นผิวนะคะแบบก็นวดขึ้นนวดขึ้นแบบนี้นะคะอยากจะบอกว่าวิธีนี้มันเหมือนแบบมันเหมือน sleeping mask อะ คือมันช่วยมาร์กผิวทำให้แบบ ประสิทธิภาพของเจลที่เราทาไปอ่ะมันทำงานได้ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ จากที่แบบ วันไหนที่ออยขี้เกียจก็ทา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 เฉยๆ ก็ไม่ได้ว้าว แต่พอวันไหนที่แบบว่ามีเวลาแล้วก็นวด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 ให้มันซึมเข้าไปในกับผิวเนี่ย รู้สึกแบบพอตื่นเช้าก็แบบคือแบบผิวมันวาวมาก ผิวมันฉ่ำมาก ผิวมันดีมาก ผิวมันดู ฟูนะคะโอ๊ยตายลูก ผิวมันดูฟูนะคะ คือแบบดู happy กับสองสิ่งนี้มาก และสิ่งใดๆก็คือ อาการสิวเห่อมันทำให้สิวออยลดลงนะคะ ถ้าใครสนใจก็คือนั่นแหละหาซื้อง่ายมากร้านสะดวกซื้ออะไรก็มีนะ ลองไปหาดูกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ